มาครับมาชมเหรียญสิบกันนะ ของรัชกาลที่เก้านะ นะตรงนี้จะมีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ รัชกาลที่เก้านะครับ นี่ก็เป็นรูปนะ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับผม รู้สึกว่าเหรียญนี้จะเป็นพระเศียรเล็กนะ จะมีสองสีนะครับ สีทองกับสีเงินนะ เอ่อ มาเราดูดูดูด้านข้างนี่ไงขอบตัด <coughs> ขอบตัดจะเป็นแบบนี้นะ เอ่อ ปีนี้รู้สึกจะเป็นปีสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดหรือไงเนี่ยนะ เอ่อเมื่อก่อนลุงต่ายมีอยู่นะแต่ว่าเพอ ที่ว่าที่เขาแสวงหากันคืออ่าที่จะมีเรือจอดอยู่นะ แต่ว่าเจอจังหวะช่วงอ่า โควิดลุงต่ายก็เลยเออเอาออกมาใช้ก็เลยไม่รู้ตอนนี้หายไปไหนแล้วไปอยู่ไหนแล้วไม่รู้นะ นี่ไงเออกลับมาโอ้เหรียญหัวกลับนะ ตรงนี้ จะมีคำว่าประเทศไทยนะพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดนะสิบ บาทสิบนะ อันนี้จะเป็นอ่าอะไรอักษรเบลหรือไงเนี่ยที่สำหรับคนอ่าผู้พิการทางสายตาหรือไงเนี่ยนะ ตายมีข้อมูลอยู่นะว่า มาแค่นี้นี่ อ่าตรงนี้จะเป็นหลังวัดนะ นี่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 ตรงนี้เนี่ยที่จะมีเรือจอดที่อยู่แถวนี้เนี่ย โอ้ยเมื่อก่อนลุงต่ายมีสี่ห้าเหรียญอยู่ แต่ว่าจังหวะ เอ่อนั้นลุงต่ายขาดแคลนเงินลุงต่ายก็เลยต้องเอาออกมาใช้นะ ลุงต่ายเก็บไว้ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่าลุงต่ายเป็นคนชอบเห็นว่าเออเหรียญอะไรแปลกๆลุงต่ายก็เออจะเก็บสะสมสะสมเข้าไว้นะ อ่าแล้วก็นี่อ่ะ โอ้ย ข้อมูลก็ไม่ค่อยชัดเจนไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ก็ขอให้ อ่าขอลุงต่ายขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะ เพราะว่าลุงต่ายก็ไม่รู้ไม่มีข้อมูลอะไรเยอะแยะมากมายเหมือนช่องคนอื่นเขา นะเดี๋ยวลุงต่ายค่อยไปหาเสาะแสวงหาข้อมูลมาเราจะทำคลิปยาวๆให้นะ อ่าเอาสักชั่วโมงหนึ่งดีไหมนะ อ่าขอให้ ทุกคนโชคดีร่ำรวยร่ำรวยเงินทองนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับ